بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับเราอยู่ที่สุวรรณภูมิกำลังจะเดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์ อยากจะฝากพี่น้องที่ กำลังจะเดินทางไป ในพิธีอุมเราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางไปครั้งแรกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนมีความกังวล แล้วก็ คิดจินตนาการไปต่างๆนานา อยากจะบอกกับท่านว่าเรากำลังเดินทางไปในฐานะของการเป็นแขกของพระผู้เป็นเจ้า เป็นแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้เรียกเราแล้วเราก็ตอบรับ ฉะนั้นเมื่อเรากำลังเดินไปยังบ้านของพระองค์ และไปทำอิบาดะห์ที่สำคัญ ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ แล้วก็วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ว่า ให้การเดินทางของเราและการประกอบอามัลอิบาดะห์ของเราไม่ว่าจะเป็นอุมเราะห์ เรื่องการตอวาฟเรื่องละหมาดหรืออิบาดะห์ใดก็ตามที่นั่นเป็นการกระทำที่ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าคนที่ไม่เคยไปเนี่ยอาจจะอยู่ในโลกของจินตนาการ แล้วก็อาจจะคิดอะไรมากมาย อยากจะเรียนกับท่านว่าเรากำลังไปยัง สถานที่ที่สำคัญ ที่ผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเรา และเป็นเจ้าของของทุกสรรพสิ่ง เขาเชิญชวนเรา ฉะนั้นเมื่อเราไปยังบ้านของพระองค์ขอให้เราได้มอบหมายต่อพระองค์ มอบหมายทั้งตัวเราทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและมอบหมายทั้งบุคคลที่เราทิ้งไว้เบื้องหลังของเราที่อยู่ที่บ้าน เพราะไม่มีใครจะคุ้มครองเราและครอบครัวเราได้ นะครับนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นขอให้เราวางใจในพระองค์และขอให้เราได้มอบหมายอย่างแท้จริงให้เวลาที่อยู่ที่นั่นเป็นเวลาของการทำอิบาดะห์เป็นเวลาของการมุ่งมั่นในการที่จะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเชื่อมั่นว่าท่านจะได้สัมผัสกับความหวานชื่นของการทำอิบาดะห์และความสุขอย่างที่ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อนที่ผ่านมาถ้าเราทุกคนได้ตั้งใจอย่างนี้อินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อมั่นว่าเราจะพบกับความหวานชื่นแห่งอีมานและบรรยากาศของการดื่มด่ำในการทำอิบาดะห์ไว้ อย่างเต็มสมบูรณ์ทีเดียวนะก็เลยอยากจะฝากกับท่านครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์